ผู้อยู่บ้านทหารกาอยู่ป่าดอน ขออย่ามีเรื่องฮ้อน ขออย่ามีเรื่องฮ้อนปีใหม่สิมาหา อันโลคาทางวัดไอ้ไข่ทางไก่ดอกไล่ลาง ให้ดาวนี้ไก่ลางหมอกเนื้อลอยบางบางขอให้มันลอยลอยผ่าน พากับแม่เราเอ้ย โอ้ยโอ้ยพัดเอาความรำคาญ พัดเอาความเดือดสัวซาไว้ความบ้าให้ห่างหนี ลบเมื่อยลม โอ้ ยลมเอ้ย อันนี้ลมเอ้ยลม พัดตั้งแต่มือนี้ความตานี้เด้อจองห้องนักสมองคนไทยให้งานไก่ดอกวันนี้ ลมเอ้ยลมพัดความดีมาของความจองห้องไอ้นี่ห่างเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อไปนำปีเขาพุ่นสินีเว้นดอกหางไก่ สาธุแม่ ผู้นายตุ่มดอกไผ่บ้านไม่คือดังมาโนหมายแม่ทอง นายสิบนี่เป็นโทใจไปเป็นลอย ผู้มันเป็นคู่น้อยให้ไกลเป็นคู่ใหญ่ ผู้เป็นใหญ่ให้เพิ่นใหญ่เพิ่นใหญ่ให้ไกลขันอย่าลันถอย ผู้เป็นน้องน้อยน้อย โอ้ยสอบเก่งโอ้ยเลี้ยงดีเด้อนะครับ
อยู่มุกดาหารค่ะ
อันนี้พ่อกับแม่เอ๋ย ผู้มีหน้าก็ดำกะยามีฝนแรงมีสวนแตงมีสวนหมอนมีสวนหมอนให้เจ้าหมอนเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อ ปี68เจ้าอย่าคอนให้ซ้อนกันนั่นปงไว้ พี่งัวคุ้ยไก่เจ้านั้นได้ออกลูกไม่ออกมาเติม สาธุเด้อ ให้เจ้ามีมาเสริมไปกลัวเดิมปีแล้วมีเงินคำกำแก้วให้เหลือมือใส่ใจ ให้พวกเจ้ามีหลายให้พ่อแม่มีหลายมีกว่าปีเก่าพุ่น บายใส่กะยาลง พวกหมอลำเขาเอ๋ยนักแสดงเขาเอ๋ย ขั้นเครื่องเสียงเขาเอ๋ย พวกหางเครื่องเขาเอ๋ยนักร้องหมอลำเอ๋ย ทุกทุกคนทุกคณะ ขอให้เจ้านั้นลุ่งพุ่งขึ้นสู่ความดังคุณแล้ว ขอให้คือความหวังดังมาโนหมายไว้ดังมาโนหมายไว้ สาธุเด้อ ให้คือมาลาไม้ให้หอมไกลไปเท่าทั่ว ย่อมือยกขึ้นใส่หัว ปี 68 ปี 69 ใกล้สิมาฮอดแล้ว ให้เป็นแก้ว แม่หน่วยคูณให้เป็นแก้ว แม่หน่วยคูณเด้อคุณยาย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ โอ้ย โอ้ โอ้ย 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 ลา จ้า หรือวัดนี้เอ่ยไหมเอ่ย นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นต่อกันไปเอ่ยไหมเอ่ย ให้เจ้ามีความสุข ทุกข์อย่ามีดอกมาตอน อันว่าโพยภัยของอันตรายอย่าได้พาเด้อเอ่ยเด้อ ขอให้สุขอยู่ล้วนเสมอรามเราดังเดิม คันเจ้าไปทางใต้ให้มีผู้ซอยเฮือพุ้นแล้ว คันเจ้าไปทางเหนือ ให้มีผู้ซอยคำ บัดเจ้าลงอาบน้ำ ให้มีผู้ล้างดอกซอยไค เจ้าอย่าเจ็บ เจ้าอย่าไข้ อันโพยภัยพยาธิใหญ่เอ่ยไหมเอ่ย ขออย่าอุบาทว์ไกล โอ้ยในเนื้อ ให้นางคิงนานวลนวลเอ้ย โอ้ย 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 ลา มีความสุขความเจริญ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ ณ ที่สถานที่แห่งนี้ คุณพระศรีรัตนตรัย ขอจงมาปกปักรักษาลูกๆหลานๆ บ่ว่าสิเป็นนักดนตรี เครื่องเสียง นักร้อง หมอลำ และแดนเซอร์ ทุกท่านทุกคนอยู่นี่ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสุมี จากมื้อนี้เป็นต้นไป ขอให้พวกเจ้ามีการมีงานได้ร้องรำทำเพลงได้เล่นซุมื้อซุมื้อ คุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาพวกลูกๆหลานๆของข้าพระพุทธเจ้าด้วยเทอญ สาธุ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักดนตรีนะครับ